สิทธิ์ ถ้าคิดรักเธอ
ต่อครับต่อ
อยากรู้
ใจเธอมีฉันหรือเปล่า
อยากรู้ว่าเธอได้ยินบ้างไหม
ยินบ้างไหม
ว่าเสียงใจมันบอกว่ารักเธอมากมาย คำร้องเรียกภายในใจ เท่านั้น รู้ว่าคงเป็นไปไม่ได้ ไม่ ต้องการให้เธอเสียใจ แค่คนคนเดียวไม่มีค่าเท่าไหร่ กลัวฉันไปทำลายหัวใจเธอ ฉันมันคนไม่มีสิทธิ์ คิดรักเธอจะผิดไหม ขอช่วยทำให้ฉันมั่นใจ ว่าเธอคือคนนั้น ที่ฉันรอ ไม่รู้ต้องทนอีกนานเท่าไหร่ ไม่รู้ต้องรออีกนานแค่ไหน ไม่รู้เลยจริงๆว่าควรทำเช่นไร ให้เธอรู้ความในใจ ว่ารักเธอ ฉันมันคนไม่มีสิทธิ์ คิดรักเธอจะผิดไหม
นะ เราบอกให้หน่อย
ขอช่วยทำให้ฉันมั่นใจ
ลองช้านะลองช้านะ นั่นแหละ
ว่าเธอคือคนนั้น
นั่นแหละ
ที่ฉันรอ
เดี๋ยวนะ
รู้ต้องทนอีกนานเท่าไหร่
ฮิปฮอปนี่นะ
ไม่รู้ต้องรออีกนานแค่ไหน ไม่รู้เลยจริงๆว่าควรทำเช่น เธอรู้ความในใจ ว่ารัก
เออผมซื้อ สั่งวิกมาเดี๋ยว
ว่าควรทำเช่นไร
วิกมาพอรับเหรอครับ
เธอรู้ความในใจ
ใจ
ว่ารัก อันนี้จบแล้วเหรอ
จบแล้ว
ทำไมนี้มันให้เล่นอีกรอบ เอาเพลงอะไรอ่ะต้อง search ต้องดู
การความในใจนั่นแหละ
ความในใจ หากมีใคร คนนั้นเขาทำใจเธอให้เปลี่ยนเปลี่ยนแปรไป จากใจ เพราะใจเธอทำให้เศร้าบอกความจริง ฝากไปของใจใครคนหนึ่ง อ๋อ
อาจารย์
หากไปดีมีรักรักจงมันคงแน่นอนหากทายทอนจากลา น้ำตาฉันคงล้นเอ่อบอกความจริงเถิดนะฉัน
ตกแต่งนี้กันเลย
มา เหมือนโจ๊กโซคูเลย โอ้โห หากวันนี้เขาคงทำเธอผิดหวัง หากวันนั้นฉันยังมีชีวิตอยู่ จะดูแลปลอบใจ ให้เธอลืมความหลัง ใจ ฉันยังรอเธอไม่นาน ขอรับด้วย จดจำคำคำนี้ฉันมีคำเดียวที่บอก
จำ
จากใจ ฝากไป
โอ้ไม่เข้าอ่ะ
คลายดวงใจไว้วัน
อันนี้เข้าสุดละ
คอยแต่เธอ
รักเธอเธอคนนั้น
ขอ นี่ก็ลูก
ถ่ายรูปให้ผมหน่อยนะส่งในไลน์กลุ่มเราหน่อย
จะหลุด เอาใครมาเล่นนี่ก่อน
ถ่ายกลุ่มเดลิเวอรี่ด้วยอาจารย์ ถ่ายกลุ่มเดลิเวอรี่ด้วย
เมื่อกี้เอาตรงนี้ไปขายของเลยวะ เลย ถึงไหนแล้วเนี่ยลืมเลยนี้ หากวันนี้เหรอ
อืม
หากวันนี้เขาคงทำเธอผิดหวัง หากวันนั้นฉันยังมีชีวิต จะดูแล ปลอบใจ ให้เธอลืมความหลัง ใจ ฉันยังรอเธอไม่นาน จดจำคำ
จำคำ
คำนี
คำนี้
้ ฉันมีคำเดียวที่บอกออกจากใจ ฝากกายนี้คลายดวงใจไว้วันจะรอคอยแต่เธอรักเธอเธอคงมั่น
ฝากกาย
คอยนับวันให้เธอ มา จะรอคอยแต่เธอ
รักเธอเธอคงมั่น คอย
คอยนับวันให้เธอ
นับวัน เพลงต่อไปอธิษฐานรักครับ ฐานรัก ส่งไปด้วยพี่นะนะ
ของใครวงชาตรีเหรอพี่
ของใครก็ได้
ใช่ไหม
ของต้อมก็ได้อะไรก็ได้
ใจยังไม่ค่ายไม่ซ้ายนะ
อืม เดี๋ยวนี้นะ
ครับ เมียด่าแน่ วิ่ง
เดี๋ยวดิ
วิ่งโบ วิ่งโบ
เอ้าทำไมไม่มีเสียงวะ
จดจำคำคำนี้ฉันมีคำเดียวที่บอกออกจากใจ ฝากกาย ดวงใจไว้วัน ไอ้สัตว์อย่างชอบใส่วิกด้วย
ไปปลูกผมมาแป๊บเดียวอะ
ขึ้นไหวนะปลูกที่ไหนเนี่ย ผมว่าพี่ต้นไม่ได้ไปหาลูกสาวหรอก
ส่งไปยังไง
ส่งไปในกลุ่มอเวนเจอร์แล้วเอ้ยกลุ่มไอ้นั่นนะ
เดี๋ยวนี้ดิ
เปลี่ยนรถเขียนเหรอ
เดี๋ยวนี้ด้วย
อ๋อนะ
เปลี่ยนรถเขียน
อืม เดี๋ยวนี้ด้วยดิอ่ะ
ยังไงต่อ
ไอ้ฐานรักตอบเราเราเรามีอันอัดไปเรื่อยนะครับ
ไป
โอเค
ขึ้นมาหน่อยนะ
ไม่เคยมาคิดรักกันใหม่
เอาไว้ล่ะ
ยังเห็นแล้ว
ที่ใจของฉัน
ปิดยอด
ยังลำพันถึงเธอทุกคืนวัน เฝ้าอธิษฐานเพื่อวันวานจงหวนคืนมาใหม่เธอโอ้เธออยู่ที่ไหนได้โปรดจงเห็นใจชุบชีวา ก่อนเคยมีสัมพันธ์ เดี๋ยวนี้มันเลือนลาง ใจ ก็ยิ่งอ้างว้าง เฝ้าคอยอธิษฐาน
ใจมันหลอกลอน
ห่วงอาวรณ์มองเห็นภาพของเธอนอนยามค่ำคืนก็เพ้อต้อง ร้องไงเนี่ย ต้อง ต้องนอนแล้วมือหยุด พี่ต้น พี่ต้นน้ำแข็งละลายหมดแล้วเหรอ หมดยัง
อยู่บ้านไม่มีเดี๋ยวเอามา
อยู่ไหน
อยู่ข้างบนเดี๋ยวเอามา
ยังไม่คลายยังไม่สายมาคิดรักกันใหม่ดูดูที่ใจของฉันยังลำพันถึงเธอทุกคืนวัน เฝ้า อธิษฐานเมื่อวันวานจงหวนคืนมาใหม่เธอโอ้เธออยู่ที่ไหนได้โปรดจงเห็นใจชุบชีวา ก่อนเคยมีสัมพันธ์ เดี๋ยวนี้มันเลือนลาง ใจ ก็ยิ่งอ้างว้าง เฝ้าคอยอธิษฐา ง ก่อนเคยมีสัมพันธ์ เดี๋ยวนี้มันเลือนลาง ใจ ก็ยิ่งอ้างว้าง เฝ้าคอยอธิษฐาน ก็ยิ่งอ้างว้าง เฝ้าคอยอธิษฐาน
เคยรักฉันบ้างไหมก็ได้
เคยรักฉันบ้างไหม ดูทู ตึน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 
โอเค
มันยังไม่ไปเหรอเนี่ย อันนี้คือมันไปยังวะ
ยัง
นี่นะ
อืม เน็ตช้ามั้ง
แล้วก็มาถึงวัน วันที่เธอต้องไป ใจ ปวดร้าวแทบแตกสลาย ก็รู้ยังรักเธออยู่ แต่ไม่รู้จะห้ามยังไง ต้องปล่อยไปเพราะใจ
เบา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 
สุดจะรั้ง เธอเข้ามาเปลี่ยนเปลี่ยนความเป็นฉันและทุกสิ่ง ไม่จริงที่เธอจะจากไป หัวใจเจ็บปวดแค่ไหนไม่มีใครรู้เก็บไว้อยู่ลึกข้างใน อีกนานไหมอีกเมื่อไรถึงจะลืมเธอ จะผ่านคืนนี้ยังไงข้างกายไม่มีเธออยู่ อยากบอกให้รู้ว่าฉันคงต้องตายถ้าขาดเธอ อยากกอดเธอไว้นานๆอีกสักครั้งก่อนจะจาก ทรมานแทบจะขาดใจ บอกฉันหน่อยได้ไหมก่อนที่เธอจะจากไป ก่อนที่ลมหายใจฉันจะสิ้นสุด วันนี้เคยรักฉันบ้างไหม อยากจะถามครั้งสุดท้ายก่อนคืนวันอันโหดร้ายจะมาถึง โอ้ยบอกฉันหน่อยได้ไหม ว่าทำไมต้องหลอกฉันถ้าไม่รักก็บอกกันตั้งแต่วันนั้น อย่าฝันจะได้หัวใจ จะผ่านคืนนี้ยังไงข้างกายไม่มีเธออยู่ อยากบอกให้รู้ฉันคงต้องตายถ้าขาดเธอ อยากกอดเธอไว้นานๆอีกสักครั้งก่อนจะจาก มันทรมานแทบจะขาดใจ บอกฉันหน่อยได้ไหมก่อนที่เธอจะจากไป ก่อนที่ลมหายใจฉันจะสิ้นสุด วันนี้เคยรักฉันบ้างไหม อยากจะถามครั้งสุดท้ายก่อนคืนวันอันโหดร้ายจะมาถึง โอ้ยบอกฉันหน่อยได้ไหม ว่าทำไมต้องหลอกฉันถ้าไม่รักก็บอกกันตั้งแต่วันนั้น อย่าฝันจะได้หัวใจ
เราแล้วนาย
อะไรนะเราและนายเหรอ จัดไป
โอเค
เป็นไง
วันคืนที่เนิ่นนาน มีเราสองคน ดิ้นรนสู้ทนเพื่อความฝัน
มีคำสัญญ เราไม่ทอดทิ้งกัน แม้คืนและวันจะโหดร้าย ไม่อาจทำให้ใจ ของเรานั้นเปลี่ยนผัน สัญญาที่ให้กัน ไม่มีวันเปลี่ยนแปลงเพื่อนจะมี จะมีเราและนายเสมอ จากวันนี้จะมีเรา เราและนาย จดจำไว้ตลอดไป ไม่ทิ้งกัน หากมีเรา จะมีนาย รวมทางไม่มีไว้วัน คือเพื่อนกัน เพื่อนตายตลอดไป มันสองรอบใช่ไหม กัน เพื่อนตายตลอดไป
เชิญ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 เชิญเชิญเชิญ
ไม่อาจทำให้ใจ ของเรานั้นเปลี่ยนผัน สัญญาที่ให้กัน ไม่มีวันเปลี่ยนแปลงเพื่อนจะมี จะมีเราและนายเสมอ
ช่วยร้องหน่อย
จากวันนี้จะมีเรา เราและนาย จดจำไว้ตลอดไป ไม่ทิ้ง โอ้ย
มีเรา
จะมีนาย รวมทางไม่มีไว้วัน คือเพื่อนกัน เพื่อนตายตลอดไป
จากวันนี้
จะมีเรา เราและนาย จดจำไว้ตลอดไป ไม่ทิ้งกัน จะมีเรา จะมีนาย รวมทางไม่มีไว้วัน คือเพื่อนกัน เพื่อนตายตลอดไป คือเพื่อนกัน เพื่อนตายตลอดไป
เพลงไม่ตายหรอกเธอก็ได้ครับ แบบ เบาๆนะครับหวาน
รอนะครับ
จะได้ไหม จะได้ไหม
ยังอ่ะ
เอาใหม่เอาใหม่ สองสาม
อย่าได้ไหมเอายังเหรอ อย่าได้ไหม
จะได้ไหม
อย่าทำให้ฉันเข้าใจผิด อย่าทำให้คิด
ใจให้
ไม่ตายหรอกเธอใช่ไหม
ฉัน ว่าเธอรัก ไม่โปรดจะหลอกให้ฉันเสียใจ
ยัง ร้องไงเนี่ย
อย่าเลย
แป๊บนึงร้องเนื้อ ไม่อยากรับฟัง โปรดอย่าถาม ว่าฉันคิดอะไรอยู่ ไม่อยากให้รู้ ว่าฉันกำลังทำใจ อยากให้รู้
สักนิด
นี้ อยากจะบอกว่าฉันเสียใจ ที่เธอมีใคร เธอปิดบังฉัน หลอกให้รัก ให้รออยู่หลอกให้ฉันทุ่มเทหัวใจที่เธอทำให้รัก รักจนเกินถอนตัวถอนใจแต่ขาดเธอไปไม่ตายไม่ตายหรอกเธอ อยากจะขอ ให้เธอ
เธอเข้าใจสักหน่อย
เพียงเล็กน้อยให้รู้ว่าคนอย่างฉัน อยากจะไป ก็เชิ
ก็ตาม
ญ
อย่าให้ฉันทนทรมาน
ทรมานเมื่อความต้องการของเธอเก็บคืนไป หลอกให้รัก ให้รออยู่หลอกให้ฉันทุ่มเทหัวใจที่เธอทำให้รัก รักจนเกินถอนตัวถอนใจแต่ขาดเธอไป ไม่ตายไม่ตายหรอกเธอ หลอกให้รัก ให้รออยู่หลอกให้ฉัน ทุ่มเทหัวใจที่เธอทำให้รัก รักจนเกินถอนตัวถอนใจ แต่ขาดเธอไป ไม่ตายไม่ตายหรอกเธอ แค่ขาดเธอไป ไม่ตายไม่ตายหรอกเธอ